สวัสดีค่ะ มาม่าเจนนิเฟอร์ก็กลับมาแล้วนะคะ ใน อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะคะ ที่จะมาเล่าความประทับใจเกี่ยวกับน้องดารากับน้องอายะ ที่มีในเรื่องการเสียของคุณยายนะคะ น้องดารากับอายะเนี่ยน่ารักมากๆเลยไป คือเขาไปเยี่ยมคุณยายทุกวันนะคะ เวลาคุณยายลืมตาก็จะรีบวิ่งเข้าไปบอกว่ายายายขาดารามาแล้วนะคะ ยายายขาอายะอยู่นี่นะคะ ไม่ว่าคุณยายจะตอบสนองหรือไม่ตอบสนอง เด็กสองคนก็จะเข้าไปทักคุณยายนะคะ แล้วพอเช้ามืดวันที่คุณยายเสียเนี่ย เราก็พาน้องสองคนไปที่โรงพยาบาล น้องสองคนก็ไปกราบที่มือกับที่เท้าตรงร่างของคุณยายนะคะ โดยที่ไม่มีกลัวหรือว่าไม่ได้ร้องไห้หรือว่ามีอาการ กลัวอะไรเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นความประทับใจแรกนะคะ ส่วน เรื่องต่อมาก็คือตอนที่น้องๆเนี่ยไปช่วยที่งานศพของคุณแม่นะคะ น้องๆก็สามารถช่วยแบ่งเบาภาระของเฟอร์ไปได้เยอะเลย ทั้งเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟลูกอม เสิร์ฟอาหารอย่างพวกแซนด์วิชนะคะ ให้กับแขกที่มาร่วมงาน เหมือนเป็นน้ำทิพย์ประโลมใจของเฟอร์นะคะ ว่าลูกๆสองคนเนี่ยช่วยงานแล้วก็เป็นเด็กดีไม่วิ่งไม่โวยวายไม่ทะเลาะกันด้วย แล้วถึงเวลาที่จะต้องไปเคาะโลงเรียกยายๆขึ้นมาฟังพระสวดมนต์ ทั้งสองคนก็จะแย่งกันว่าวันนี้ดาราอยากจะเป็นคนเคาะ วันนี้ดาอายะอยากจะเป็นคนเคาะ แล้วเฟอร์ก็จะพาเข้าไปนะคะ อุ้มเขาแล้วเขาก็จะไปเคาะที่โลงสามครั้ง แล้วก็บอกว่ายายๆขาฟังพระสวดมนต์นะคะ หรือบางทีเราจะ นำข้าวไปให้คุณยายนะคะ เขาก็จะไปเคาะ อายะก็จะไปเคาะโลงว่า หนึ่งสองสาม ยายายขา มากินข้าวนะคะ ข้าวอยู่นี่ แล้ว นอกจากนี้เนี่ย เฟอร์ก็จะบอกเลยว่าน้องๆสองคนเนี่ยช่วยต้อนรับแขก ไปคุยกับแขก สวัสดีแขก ลาแขก เป็นอย่างดีเลย อันนี้คือสิ่งที่เฟอร์ประทับใจมากๆในตัวลูกนะคะ แล้วเฟอร์ก็มั่นใจว่าคุณยายก็หรือคุณแม่ของเฟอร์เนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีความสุขแล้วก็ภูมิใจในตัวหลานสาวสองคนมากๆเช่นกันค่ะ แม้ว่าคุณแม่เนี่ยจะเสียไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ แต่ก็ เด็กๆก็ยังมีถามถึงนะคะ บางทีเฟอร์ก็ถามแบบเออคิดถึงคุณยายไหม คิดถึงยายๆไหม อายาก็จะบอกว่าคิดถึงยายๆค่ะ มันมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เอ่อเฟอร์ ร้องไห้นะคะ แล้วก็น้องดาราก็เดินมา แล้วน้องดาราก็บอกว่า มาม่าขา มาม่าไม่ต้องร้องไห้แล้วนะคะ เวลามาม่าคิดถึงยายๆ มาม่าหลับตาแล้วยายๆจะอยู่ตรงนี้กับมาม่า แค่มาม่ามองไม่เห็น นี่คือคำพูดจากเด็กหกขวบ คือเฟอร์ฟังแล้วก็แบบ ซาบซึ้งใจมากๆที่ เอ้ย เด็กหกขวบสามารถพูดแบบนี้กับเฟอร์ได้นะคะ แล้วก็อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ถัดมา น้องอายะก็เหมือนกัน เด็กสี่ขวบนะคะ พูดกับ พูดกับเฟอร์ว่า มาม่าอ่ามาม่าหายใจลึกๆมาม่าหลับตา แล้วคุณยายแล้วยายายจะอยู่ในความฝัน อันนี้คือเด็กสี่ขวบพูดคือเฟอร์ฟังแล้วเฟอร์ก็แบบเออ ดาราอายานี่เขาก็รู้จักให้กำลังใจเวลามาม่าเศร้าเนาะ ก็เป็นความประทับใจเล็กๆน้อยๆนะคะที่มีต่อน้องสองคน ก็ตอนนี้ก็คิดว่าคุณแม่ของเฟอร์ก็หรือคุณยายของน้องๆเนี่ยก็จะ มองเรามาจากบนสวรรค์แล้วก็คอยปกป้องเรานะคะ ต้องขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เฟอร์นะคะก็ไว้พบกันคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ